วัดปริมาณโซเดียมใน สาม น้ำพริกยอดฮิตค่ะ น้ำพริกคืออาหารรสแซ่บเมนูโปรดของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ วันนี้นักโภชนาการจะมาลองวัดให้ดูค่ะ ว่ามีปริมาณโซเดียมในน้ำพริกสูงแค่ไหน วันนี้มีน้ำพริก สาม ตัวนะคะ ตัวแรกเป็นน้ำพริกกะปิค่ะ ตัวที่ สอง เป็นน้ำพริกปลาทู ตัวที่ สาม เป็นน้ำพริกปลาร้าค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ น้ำพริกกะปิวัดปริมาณโซเดียมได้ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีโซเดียมสูงมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะ ตัวที่ สอง น้ำพริกปลาทู วัดปริมาณโซเดียมได้ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีโซเดียมมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม ตัวที่ สาม น้ำพริกปลาร้า วัดปริมาณโซเดียมได้ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีโซเดียมมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม เป็นยังไงบ้างคะกับปริมาณโซเดียมในน้ำพริก จะเห็นได้ว่ามีปริมาณโซเดียมที่สูงมากเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นโรคไตและอยากกินน้ำพริก
No.
แนะนำว่าให้ทำเองและเลือกใช้เครื่องปรุงที่ลดโซเดียมและไม่เติมเกลือโพแทสเซียม ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่ปลาร้า ยกตัวอย่างเช่นเมนูน้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่มค่ะ ถ้าใครอยากให้นักโภชนาการไปวัดโซเดียมในเมนูไหนอีก ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ